เมง เห็นยางปูเสฉวนนั่นตัวใหญ่มากเลยนู่น ไปเดินไปดูสิ ได้แล้วเดินไปเดินไป เดินไป นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้สิไปเดี๋ยวไปดูใกล้เออเดี๋ยวไปดูใกล้ เออตัวนั้นแหละนั่งดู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 ตรงนี้แหละนั่นแหละ นั่งดูใช่ใช่นั่งดูนั่งดู อย่าไปทำมันน่ะมันเดินแล้วมันเดินแล้ว เจ้าเสฉวนเจ้าจะไปไหนเหรอ เดินเลย
เลย
นั่นไง นั่นไง
ไม่พอ
เปลี่ยนชุดกันไหม?